บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานั่นล่ะค่ะพี่น้อง มันจะมาคือในเมืองกรุงทงกรุงเทพฯ แสงสีวิไลได้บ่จ้ะพี่น้อง แต่ข้อดีของบ้านเฮาพี่น้องฮู้บ่จ้ะ มีพี่มีน้อง 10 คน 20 คน เขาซ่อยเหลือกันได้เด้อค่ะ แต่ว่าคันเฮาไปอยู่ในต่างบ้านต่างเมือง ไปอยู่ในอำเภอจังหวัดไกลพี่ไกลน้องนี่ เฮาพึ่งไผบ่ได้เด้พี่น้องจ๋า แม่นบ่ เอา น้องเว้าถืกบ่ การที่เฮาอยู่บ้าน มีปูกินปู มีปลากินปลา มีหยังก็กินอันนั้นจ้ะ ข้าวบ่ต้องซื้อ เฮือนบ่ต้องเช่า ใช้ชีวิตแบบสมถะ ใช้ชีวิตแบบว่าบ่ต้องติดหรูติดหรา อยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับปู่กับย่า เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่ ปลูกผักปลูกหญ้าไปก็มีความสุข คนบางคนเนาะพี่น้อง ความสุขของคนเฮามันบ่ส่ำกัน และก็ความต้องการของคนเฮามันบ่คือกัน จะเอาความมักความชอบของอีกคนมาเป็นความทุกข์ของเจ้าของบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง เฮาจะ